ผมมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับเขาวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานร้างแห่งหนึ่งในโคกป่าแบบบ้านยางลาวนะครับ อำเภอลำปลายมาศนะน้องไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ขับรถเลยเข้ามาเป็นป่าโคกนะครับ แบบ <laughs> adventure สุดๆนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ได้คุณพ่อบอกทางนะครับ แล้วก็นำทางเข้ามาชมภายในศาลปู่ตานะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่าศาลปู่ตานะครับ บ้านยางลาว อันนี้ตำบลอะไรนะครับพ่อ ตำบลบ้านยางนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา16 นาฬิกาแล้ว <laughs> เราต้องรีบทำเวลานะครับ ถ้าผมมาคนเดียวผมคงมาไม่ถูก วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อนะครับขับรถผ่านมาพอดีก็เลยขอความอนุเคราะห์นะครับ ตรงนั้นใช่ไหมครับพ่อ
เอาไปได้
คุณพ่อจะเข้าไปด้วยไหมไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวมานำทางนะพ่อนะขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับเดี๋ยวจะรีบทำเวลาแล้วก็ออกไปครับไกลเมื่อแล้ว คุณพ่อมา นำทางนะครับ มาชี้ทางให้เราก็เดินเข้าไปเอง ต้องรีบทำเวลา <laughs> ต้องรีบทำเวลาแล้วก็ต้องรีบกลับนะครับ เพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในป่าด้วย อันนี้มีสระน้ำด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสระโบราณหรือเปล่าขออนุญาตนะครับ โอ้โหเราน่าจะมาถึงตอนที่แบบตอนกลางวันกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วงั้นผมก็ต้องรีบทำเวลา พาท่านผู้ชมทุกท่านมา สำรวจด้วยกันนะครับ กลางป่าเลย มันจะมีทริปไหนที่สุดๆเท่ากับทริปนี้อีกไหมครับนี่ <laughs> ชาวบ้านจะเข้ามาทำพิธีกรรมนะครับ ในช่วงที่เลี้ยงปูตาอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าปกติก็จะไม่เข้ามา ขออนุญาตนะครับ เรามาดีเด้อบ้านนี้นี่พูดภาษา อีสานนะครับ หรือว่าภาษากลุ่มภาษาไทยลาวเรานี่แหละ ก็จะมีบ่อน้ำ ร่องรอยฝนตกนะครับรถเรา ไม่อยากเอาเข้ามาถึงเพราะว่ากลัว ตกหล่มบริเวณนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะยากเพราะว่ามันห่างจากชุมชนออกมาสักนิดหนึ่ง ต้องสำรวจก่อนว่าพบอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ เป็นหินทรายนะครับ เป็นหินทราย ตรงนี้นะครับ เป็นหินทราย มันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย ขออนุญาตนะครับ มีศาลปู่ตานะครับนี่ แต่ว่าจุดที่พบ อิฐพบหินศิลาแลง ยังไม่เจอเลยครับตอนนี้นะ เจอแค่พ่อหิน หลักหนึ่งนะครับ อยู่จุดไหนเอ่ย โอเค <laughs> เราจะมาถึงแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับเราจะไม่เข้าไปอีกเพราะว่ามัน ใกล้ค่ำแล้วนะครับเป็นเวลาใกล้ค่ำจะมาสำรวจเพียงแค่นี้นะครับ เราไม่เจออะไรมากมายนอกจากหิน หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ต้น มะค่าใหญ่นะครับ นี่ โอเคเก็บภาพบรรยากาศเจอกันใหม่ครับรีบทำเวลาก่อน หลังจากที่แอดได้เดินออกมาเมื่อกี้นะครับนึกว่าเราไม่เจอชิ้นส่วนของอะไรแล้วพอเดินออกมานะครับก่อนที่จะกลับก็จะมีทางเลี้ยวอีกทางหนึ่งนะครับ อ้าว โอ้โหเราเจอแล้วนะครับเจอปราสาทขออนุญาตนะครับ เจอปราสาทนี่ก็คูน้ำนะครับ โอ้นึกว่าแอดแบบได้ข้อมูลที่ไม่เป๊ะมา แต่พอมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหตื่นเต้นประทับใจนะครับขออนุญาตนะครับ ปู่ที่สิงสถิตมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ผู้เข้ามาทำการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพียงแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับได้เจอหลักฐาน ร่องรอยของปราสาทที่หลงเหลือให้เราชมในปัจจุบันนะครับแต่ต้องรีบทำเวลาเพราะตอนนี้เป็นเวลา16 นาฬิกานะครับ เหลือส่วนศิลาแลงเพียงกระติดนึงนะครับ นี่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมไม่มากนะครับ บริเวณโดยรอบเป็นเนินแล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ มีเป็นชาวบ้านได้กั้น เป็นที่ไว้ด้วยนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านยางลาว ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่เราเดินมาเมื่อกี้ <laughs> ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรีบบันทึกภาพแล้วก็ต้องรีบออกไปเพราะมันค่ำแล้วแล้วก็เป็นป่าโคกด้วย นะครับ ให้ชมศิลาแลงนะครับก้อนศิลาแลงกูเกานะครับ ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับ